เอาละค่ะมาเข้าสู่ช่วงของดีๆที่ชุมชนวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟืนฟ้นฟูนและพัฒนาเกษตรกรค่ะเพราะว่าในทุกครั้งที่มาดำเนินรายการเดียฉันก็จะนำเรื่องราวของกองทุนฟืนฟ้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพราะว่าเป็นหน่วยงานที่แก้ปัญหาหนี้สินแก้ปัญหาหนี้สินแก้ปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชน โดยที่ไม่ได้มีดอกเบี้ยม,มีอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นจึงอยากให้พี่น้องได้เข้าไปเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูนและพัฒนาเกษตรกรไปขึ้นทะเบียนหนี้เอาไว้นะคะกับกองทุนฟื้นฟูนและพัฒนาเกษตรกรค่ะ อเรามาฟังหัวหน้าวันชัยชำนาญเทได้พูดถึงกระบวนการขั้นตอนการขอขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนเป็นอย่างไรนะคะแล้วสมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟืนฟ้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแล้วท่านจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างไปฟังจากนายวรนชัยชำนาญเทหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟืนฟ้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กองท้นนฟูมีภารกิจ2เรื่องก็คือการขื้นฟูอาชีพและการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับการขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกก็คือประตูด่านแรกฉะนั้นพี่น้องเกษตรกร,ะร,กรจะต้องรวมตัวกันไม่น้อยกว่า50คนขึ้นไปฉะนั้น50คนเราไม่ได้จํากัดว่าครอบครัวละคนครอบครัวละกี่คนก็ได้ที่เป็นเกษตรกร,ร,กรและมีอายุ20ปีขึ้นไปรวมกันแล้วนับ1 2 3ให้ได้ครบ50คน อันนั้นคือวิธีการรวมกัน50คนดังนั้นเมื่อรวมได้50คนแล้วเนี่ยก็ตั้งเป็นประธานเป็นคณะกรรมการเป็นเห็นลันยิกได้สักสิคนให้เป็นคณะกรรมการกลุ่มอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็เขียนวัตถุประสงค์กลุ่มเขียนระเบียบข้อบังคับกลุ่มเพวกเราตั้งกันเองนะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่เราจะเข้มแข็งเองเราต้องช่วยเหลือตนเองในกระบวนการกลุ่มนี้แต่กองทุนฟื้นฟูก็สามารถที่จะไปเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของการพูดคุยสร้างความเข้าใจ ตรงนี้สามารถประสานกองทุนพ้นปูได้ว่าอยากตั้งกลุ่มใหม่ขอให้กองทุนลงไปชี้แจงให้สมาชิกเข้าใจร่วมด้วยอันนี้เราก็ยินดีที่จะไปชี้แจงร่วมนะก็ได้ครบตามเงื่อนไขแล้วมาขอขึ้นทะเบียนต่อกองทุนพ้นปูกองทุนพ้นฟูก็จะนําเข้ารับรองอนุกรรมการจังหวัดนายทะเบียนก็จะอนุมัติให้ขึ้นทะเบียนท่านก็จะได้รับสิทธิ์จากการที่ท่านเป็นสมาชิกกองทุนพ้นปูโดยหนึ่งท่านสามารถเสนอแผนและโครงการ ขอรับการช่วยเหลือต่อกองทุนฟูได้ในนามขององค์กรนะฉะนั้นงบกองทุนฟื้นฟูที่สนับสนุนพี่น้ององค์กรก็จะมีอยู่2ประเภทคือประเภทเงินอุดหนุนให้เปล่าแก่องค์กรและประเภทงบกู้ยืมนะโดยที่ทั้งอุดหนุนให้เปล่าและประเภทกู้ยืมเนี่ยให้เปล่าก็คือให้ขาดเนาะ,ะก็คือเงินอุดหนุนส่วนประเภทงบกู้ยืมนั้นเราไม่มีดอกเบีย้ยนะพี่น้องจะ ทำโครงการอะไรที่พี่น้องอยากจะทํากันในกลุ่มคุยกันแล้วตกลึกกันแล้วเนี่ยก็เสนอโครงการขึ้นมาก็สามารถที่จะยื่นต่อสํานักงานกองทุนงิ้ฟูได้ <c oughs> ฉะนั้นเมื่อท่านสามารถายื่นเสนอแผนและโครงการได้ตามสิทธิที่ท่านได้เป็นสมาชิกกองทุนงูนฟูแลเนี่ยโครงการที่ท่านยื่นขึ้นมากองทุนก็จะนําเสนอต่อแผนแผนรายปีเพื่อจะเสนอของงบประมาณต่อสํานักงบประมาณโดยเป็น เป็นแผนงบประมาณแผ่นดินเช่นกันนะครับฉะนั้นกระบวนการฟื้นฟูอาชีพนี้เราจึงเป็นภารกิจหรือเป็นภารกิจข้อที่หนึ่งของกองทุนฟื้นฟูนะครับข้อที่สองก็คือเรื่องของการไปแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งเมื่อท่านเป็นสมาชิกแล้วสิทธิ์ที่ข้อที่สองที่จะตามมาก็คือเมื่อท่านมีหนี้สินอยู่เนี่ย หนี้สินนั้นที่ท่านเป็นอยู่จะต้องเป็นหนี้ในระบบตามกฎหมายมาตรา37ทับ1ในพรบกแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2หนี้ที่ท่านจะนำมาขึ้นทะเบียนได้นั้น1เป็นหนี้ในระบบและเพื่อการเกษตรนะครับแล้วก็เป็นหนี้ทกศเป็นหนี้สหกรณ์เป็นหนี้ธนาคารแล้วก็บริษัทนิติบุคคลอื่นๆที่คณะกรรมาการจัดการหนี้เนี่ยได้อนุมัติ ให้เป็นสถาบันการเงินหรือนิติบุคคลที่สามารถขึ้นทะเบียนต่อกองทุนได้ซึ่งรายละเอียดนั้นพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะติดต่อประสานกับกองทุนพื้นฟูมเพื่อขอทราบรายละเอียดในหมวดนี้ที่ตนเองนั้นเป็นอยู่ได้ฉะนั้นการไปชําระหนี้แทนหรือไปแก้ไขปัญหานี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรน,นั้นก็ต้องดูรายละเอียดของสถาบันเจ้าหนี้ว่าแต่ละสถาบันเจ้าหนี้นั้นจะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไงนะ